สวัสดีครับผม เออ ผีนางไม้ผีเจ้าป่านี่น่าจะออกมาทักทาย เฮ้ย เฮ้ย เสียงกิ่งไม้หักนะครับ ลมก็ เฮ้ย อะไรครับ สวัสดีครับท่าน อืม เฮ้ย เสียงดังจากข้างล่างผมนะครับ ผีสางนางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาทั้งหลายครับ ออกมาหาผมเลยครับ ถ้าพวกท่านมีจริงเนี่ย มาหาคอผมเลยครับ สวัสดีครับอยู่กับผมเลยนะครับ แจ็คนะครับ วันนี้ผมก็ จะพาเข้ามาดู ผีในป่านะครับ มีพี่คนหนึ่งนะครับ ในหมู่บ้านเนี่ย เขาก็บอกผมว่า เขาเนี่ย ได้มาหาของป่านะครับ ได้มาอะไรนะยิงกระรอกหาไก่ป่าพวกนี้นะครับ ข้างบนนู่นนะครับ ตรงที่มีลูกไม้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูนะครับว่าเขาเนี่ยได้พบกับ ผู้หญิงผมยาวนะครับ เขาได้เล่าให้ผมฟังแบบนี้นะครับ ผมเนี่ยจะเอาของออกออกกล้องด้วยนะครับ แต่เขาเนี่ยบอกว่าไม่ไม่ให้ออกกล้องนะครับ ก็คือว่าผมจะไปดูครับว่าตรงที่พี่เขาบอกเนี่ย มันจะเจอผีผู้หญิงผมยาวหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมจะไปผูกเปนอนนะเดี๋ยวผมก็เอาเปมาด้วยครับนี่คาดเอวไว้ครับ นี่ก็ประมาณหกโมงครึ่งครับ ท้องฟ้านี่ยังไม่ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับ แต่ในกล้องเนี่ยไม่รู้ว่ามันจะมืดหรือเปล่าครับ เดี๋ยวผมต้องเดินทางอีกประมาณสิบห้านาทีนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านเท่าไหร่นะครับ ประมาณ สามสี่โลนะครับ ไม่ไม่น่าถึงครับ น่าจะประมาณแค่สามโลนะครับ ก็คือว่าอยู่ท้ายหมู่บ้านนะครับ เป็นป่าท้ายหมู่บ้านแต่ชาวบ้านเนี่ย หากินกับป่านะครับ หรือว่าหายิงกระรอกยิงนก หาไก่ป่าพวกเนี้ยครับ เขาก็แบบว่าไปทำกับข้าวไปทำอะไรพวกนี้ครับ แล้วผมจะมาดูครับว่าพี่เขาบอกเนี่ย พี่เขามากลางคืนเนี่ย มาเฝ้าลูกไม้ครับ ลูกไม้ที่ อยู่ในป่าเนี่ยครับ เขาบอกว่าเขาเจอนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปดูครับว่าจะเจอไหม เดี๋ยวผมจะให้ดูจุดที่มีลูกไม้อยู่นะครับ ที่พี่เขาบอกนะครับ ไปกันเลยครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินทางเข้ามาในป่าแล้วนะครับ มันอยู่ไม่ไกลมากนะครับเดินไปประมาณสิบห้านาทีก็ถึง ไอ้ต้นไม้ที่มีสัตว์ป่าเข้ามากินนะครับ ที่พี่เขามาเฝ้านะครับ มาเฝ้าสัตว์ป่าครับ แต่เจอดันเจอผีครับ อืม ผมจะมาดูครับว่ามันจะมีจริงเหมือนที่ พี่เขาเห็นไหม แล้วผมจะได้เห็นไหมครับ แล้วผมก็ได้เดินทางเข้ามา น่าจะครึ่งทางแล้วครับ อีกไม่ไกลเท่าไหร่ครับ จากที่พี่เขาบอกนะครับ บอกว่าอยู่จุดนี้บริเวณนี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ ปิดกล้องก่อนนะครับถ้าถึงตรงที่มีลูกไม้แล้ว เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ถ่ายให้ดูอีกทีครับ ตอนนี้ผมก็ได้เดินมาถึงบริเวณที่ มีลูกไม้ที่มีสัตว์ป่ามากินนะครับ ดูจากรอยเนี่ยเหมือนมีสัตว์ป่ามากินนะครับ นี่นี่รอย รอยเนี่ยรอยรอยเหมือนเดินขึ้นนะครับรอยเหมือนเดินขึ้นแล้ว ใบไม้มันไหลครับเหมือนมีสัตว์ป่ามากินนะครับ นี่ผมจะให้ดูครับว่านี่นี่ครับต้นไม้ต้นนี้ครับ นี่ครับที่พี่เขามาเฝ้านะครับ มาเฝ้าว่าคิดว่า จะมีสัตว์ป่ามากินนะครับ แต่ดันเจอผีผู้หญิงนะครับ เหนื่อยมากเลยครับเพราะว่ามันต้องเดินขึ้นเขาครับ เห็นเห็นต้นไม้ต้นใหญ่นี้ไหมครับ ว่าจุดบริเวณนี้จะไม่มีต้นไม้ใหญ่นะครับ จะมีตรงนี้ ต้นเดียวครับ แล้วสัตว์ป่าเนี่ยมากินครับ เหนื่อยมากครับตอนนี้ขอนั่งพักก่อนแป๊บหนึ่งครับ นี่ต้นในนี้ก็ เขาเรียกต้นอะไรผมเรียกไม่ถูกนะครับ แต่มันมีลูกลูกนะครับสัตว์ป่าเลยมากินครับ ตอนนี้ลูกมันก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ มันมันเหลือน้อยแล้วครับเพราะว่า จะหมดหน้ามันแล้วครับ สัตว์ป่าไม่มีอะไรกินสัตว์ป่าเลยต้องหา ไอ้ลูกไม้พวกนี้แหละครับกิน นี่ครับต้นต้นไม้ต้นนี้แหละครับที่สัตว์ป่ามากินนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเดินไปตรงนู้นนะครับตรงตีนเขานะครับ ว่ามันอยู่ข้างบนเนี่ย มันชันนะครับ เดินไม่ค่อยถนัดครับ เดี๋ยวผมจะไปหาที่ผูกเปนะครับ ข้างล่างนู้นนะครับ แล้วจะ นอนฟังเงียบๆนะครับ เดี๋ยวผมหาที่ผูกเปก่อนครับ ชันมากเลยครับเขา อืมตอนนี้ผมก็ได้ที่ผูกเปแล้วนะครับผมจะผูกต้นไม้ต้นนี้กับต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วนอนฟังนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตผูกเปก่อนนะครับเปที่ผมเอามาเนี่ยครับเปคาดเอวไว้ครับ อืมเหมือนหัวไหมเนี่ย เดี๋ยวขอผูกเปก่อนนะครับ แล้วจะนอนฟังเงียบๆครับ ดูด้วยว่าจะเจอสัตว์ป่าหรือจะเจอผีนางไม้อะไร ที่เขาเห็นนั่นนะครับ ดูสิมันจะแน่แค่ไหนครับ เดี๋ยวขอผูกเปก่อนนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ผูกเปเสร็จแล้วนะครับผมผูกไว้ต้นไม้ต้นนี้กับต้นนี้นะครับ เอาผมจะนอนฟังเงียบนะครับ ก็นั่งฟังแบบ ไม่ได้ยินอะไรนะครับดูครับจะเจอสัตว์ป่าหรือจะเจอผีผีป่าครับ อืม เดี๋ยว รอฟังนั่งเงียบๆสักพักนะครับ เผื่อมีอะไร เซอร์ไพรส์ให้ได้เจอครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งเงียบๆสักพักนะครับ ตอนนี้ก็ได้จะเป็นเวลา กี่โมงครับ ทุ่มหนึ่งแล้วครับประมาณทุ่มหนึ่งครับ อืม ผมจะนอนฟังนะครับเงียบสักพัก ผมจะลองปิดไฟนะครับ ว่าจะได้ยิน เสียงอะไรไหมครับหรือว่าจะได้เจอผีหรือคนครับ หรือว่าสัตว์ป่าครับ สวัสดีครับ ผมได้ยินเสียงนะครับ มาจากตรงนู้นครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย ผมได้ยินเสียงนะครับดังมาจากข้างหลังนู้นนะครับ สวัสดีครับ เฮ้ย สวัสดีครับผม เออ ผีนางไม้ผีเจ้าป่านี่น่าจะออกมาทักทายผมนะครับ อืม ถ้าพวกท่านเนี่ยมีจริงเนี่ย ออกมาคุยกับผมก็ได้ครับ เฮ้ย เฮ้ย เสียงกิ่งไม้หักนะครับลมก็ไม่พัดนะครับ อืม มาครับลูกพี่ อืม มา เฮ้ย สวัสดีครับผม ทำอะไรอยู่ครับ อืม เฮ้ย เสียงคนคุยกันบนเขานู่นนะครับ บนภูเขาครับ อืม เฮ้ย อะไรครับ สวัสดีครับท่าน อืม ผมมาเที่ยวหาครับ ผมอยากเจอท่านครับ อืมต้นอะไรครับต้นงิ้วหรือเปล่าครับมีแต่หนามครับ ผมได้ยินเสียงคนตะโกนนะครับ ดังข้างหลังเขานู่นนะครับ สวัสดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ อืม เสียงหมาเห่าด้วยครับ โอ้ ดังน่าจะดังจากในหมู่บ้านนะครับ แต่ผมคิดว่าไม่น่าจะดังถึงนะครับ แต่ผมอยู่ตรงนี้ได้ยินนะครับ เฮ้ย ยังดังมาจากตรงที่ผมผูกเปนะครับ อืม มาครับ ผมมาแล้วออกมาหาผมหน่อย อืม อืม ได้ยินไหมครับ อืม ถ้าพวกท่านมีจริงเนี่ย ออกมาให้ผมได้พบได้เจอหน่อยครับ ข้างบนเขานู่นก็จะเป็นไอ้ ต้นอะไรนะครับ ต้นลูกไม้ครับ ที่ พวกสัตว์ป่ามากินนะครับ ผมคิดว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ยไม่น่าจะเฮ้ย สวัสดีครับ สวัสดีครับผม เฮ้ย เสียงดังจากข้างล่างผมนะครับ ผีสางนางไม้ เจ้าป่าเจ้าเขาเทวดาทั้งหลายครับออกมาหาผมเลยครับ ถ้าพวกท่านมีจริงเนี่ย มาหาคอผมเลยครับ อืมมา จะดูซิว่า จะออกมาหักคอผมไหม อืม ผมได้ยินเสียงคนคุยกันบนเขานู่นครับ แต่ผมเดินขึ้นไปไม่ได้นะครับมันรกครับ ผมอาจจะหลงก็ได้นะครับไม่กล้าเดินขึ้นไปครับ หรือว่าพวก ผีสางนางไม้เนี่ย จะจะจะไอ้นี่ครับจะให้ผมเดินไปแล้วทำให้ผมหลงก็ได้ครับ อืมต้องตั้งสตินะครับมาสถานการณ์แบบนี้เนี่ย อืม เฮ้ย ลมก็ไม่พัดนะครับ ทำไมผมได้ยินเสียงดังมาจากต้นไม้ครับ มันมีอะไรครับตรงนั้น อืม หวัดดีครับ มีคนอยู่ไหมครับ นั่นก็จะเป็นอะไรครับเขาเรียกต้นอะไรครับ มีผีเสื้อเกาะด้วยครับ เขาเขาเรียกต้นอะไรครับ อีลูกลูกพวกนี้นกนกมันชอบมากินนะครับเนี่ยผมเรียกไม่ถูกครับ จะมีผีเสื้อเกาะด้วยครับเนี่ย เออ มีแต่ผีเสื้อ ผีเจ้าป่านี่มีไหมครับ ออกมาหาผมเฮ้ย หวัดดีครับดังตรงเปผมอีกแล้วครับ อืม อยู่ที่นี่สบายดีไหมครับ ออกมาคุยกับผมหน่อยครับ อืม อืม สวัสดีครับท่านหรือว่าอยู่บนต้นไม้ครับ อืม ตรงนี้ก็จะเป็นป่าทึบนะครับ อืม บนนู้น คืนนี้ฝนไม่น่าตกนะครับเพราะว่าดาวเต็มท้องฟ้าเลยครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าครับในกล้องเนี่ย ดาวเต็มท้องฟ้าเลยครับ อืม เฮ้ย สวัสดีครับ ผมได้ยินเสียงคนคุยกันบนเขาครับ มันมีอะไรบนเขาครับ หรือว่าพวกผีสั่งนางไม้เนี่ยจะหลอกล่อให้ผมขึ้นไปบนเขา แล้วทำให้ผมหลงครับ เฮ้ยสวัสดีครับ อืม ถ้าพวกท่านเนี่ยอยู่แถวนี้จริงเนี่ยออกมาหาผมหน่อยครับเฮ้ย ชื่ออะไรกันบ้างครับ อืม สบายดีไหมครับ ไม่ออกมาคุยกับผมนะครับ อืม สงสัยจะกลัวผมมั้งครับ ต่อยกับผมไหมครับ อืมกับผีเนี่ยผมกล้านะครับแต่กับคนนี่ผมไม่กล้านะครับ อืมมาครับ นี่นี่เหรียญผมนะครับผมเอามาด้วยครับ เอาฟันให้คอขาดเลยครับ อืม สวัสดีครับพวกท่าน ผีสางนางไม้ ถ้าอยู่ที่นี่เนี่ยออกมาให้ผมเห็นหน่อยครับ มันมีอะไรบนต้นไม้ครับ เสียงเหมือนหยดหยดน้ำนะครับติ้ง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 เมื่อกี้ครับ ช่วงนี้เนี่ยน้ำค้างยังไม่ลงแน่นอนครับ ไม่ใช่เช้ามืดนะครับถ้าเป็นเช้ามืดเนี่ยน้ำค้างจะลงนะครับ แต่เมื่อกี้เนี่ยเสียงหยด หยดน้ำติ้งติ้งเลยครับ สวัสดีครับ ผมได้ยินเสียงคนคุยกันครับ ข้างบนเขานี่ดังตลอดเลยนะครับ น่าจะมีหลายตนนะครับข้างบนเขาเนี่ย เฮ้ย ผมว่าจะหลอกล่อผมขึ้นไปบนเขาแน่เลยผมไม่ไปแน่นอนอยู่แล้วครับเฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนไอครับอืม ผีเจ้าป่าเป็นหวัดหรือเปล่า อืม หวัดดีครับ ผมได้ยินเสียงคนไอครับอืม ไม่สบายก็ เดี๋ยวผม ไปเอายาที่ร้านขายยาให้ก็ได้ครับ หรือว่าตามหมอมาให้ก็ได้ครับ อืม อืมผมอาจจะเสียงดังพวกท่านอาจจะกลัวผมก็ได้นะครับ เออ ก็เป็นคนแบบนี้นะครับ ชอบแบบคุยเสียงดังนะครับ แต่กับคนที่สนิทนะครับถ้าไม่สนิทเนี่ยผม จะไม่ค่อยพูดเท่าไหร่นะครับ เฮ้ย พี่ๆได้ยินไหมครับ เสียงนกค้อแมวครับ เขาบอกว่า นกค้อแมวเนี่ยเป็นนกเฮ้ย เสียงคนเดินบนเขาครับ ผมคิดว่าสัตว์ป่าเนี่ยไม่ใช่แน่นอนครับร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าเป็นสัตว์ป่าเนี่ย ผมเสียงดังขนาดนี้ไม่มีทางที่จะเดินลงมาได้ครับ หรือว่าจะเป็นสัตว์ป่าผีหรือเปล่า อืม ถ้ามีเนี่ยออกมาขวิดหรือว่าชนผมเลยก็ได้ครับ อืม เงียบนะครับ นกข้อแมวตัวนี้ครับดังตลอดเลยครับ ตรงนี้ได้ยินเสียงนกข้อแมวครับทั้ง ต้องเงียบๆครับ เขาบอกว่านกข้อแมวนี่เป็นนกผีนะครับ นกที่แบบ มันไม่ดีนะครับนกข้อแมวเนี่ย ถ้าร้องตามบ้านหรืออะไรพวกนี้เนี่ยความเชื่อนะครับแถวบ้านผมเนี่ยเพราะว่ามันไม่ดีครับเพราะว่าแถวนั้นเนี่ยมีผีแน่นอนครับ หรือว่าดวงวิญญาณนะครับ เพราะว่านกข้อแมวได้ยินเสียงเอ่ยได้ได้ได้เห็นนะครับได้เห็นผีตัวนั้น แล้วก็จะมาบินจอดที่บริเวณ บ้านที่ครับบ้านตรงที่ คนอยู่ครับแล้วจะร้องครับ ถ้าตรงไหนนกข้อแมวร้องเนี่ยแสดงว่าตรงนั้นเนี่ยมีผีแน่นอนครับ อืม สวัสดีครับท่าน ท่านอยู่ไหมครับอืม สงสัยไม่อยู่นะครับ สงสัยพวกท่านจะไม่อยู่นะครับ ถ้าพวกท่านอยู่เนี่ยออกมาหาผมหน่อยครับ อืม นกข้อแมวตัวนี้ดังตลอดเลยนะครับบนเขา เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลองนั่งเงียบๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองนั่งเงียบๆนะครับ จะลองนั่งเงียบนะครับ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงคนผิวปากครับ อืม นางไม้เทวดาพวกนี้เนี่ย มาผิวปากเฮ้ย ได้ยินเสียงบนเขาแล้วครับ ได้ยินเสียงบนเขาแล้วครับ อืมเมื่อกี้เนี่ยผมได้ยินเสียงดังมาจากบนเขานะครับ อืม ผมไม่เชื่อพวกท่านหรอกถ้าพวกท่านมีจริงเนี่ยลงมาหาผมเลยครับ ผมคิดว่าน่าจะหลอกล่อให้ผมขึ้นไปบนเขาแล้วจะทำให้ผมหลงป่านะครับอืม ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ต้องตั้งสติมากๆเลยนะครับ ลงมาหาผมหน่อยครับ อืมถ้าไม่ลงมาเนี่ยผมก็จะกลับแล้วเหมือนกัน ผมได้ยินเสียงคนเรียกกันนะครับดังข้างหลังนู่น อู้แบบนี้ครับ ไม่รู้ว่าในกล้องเนี่ยได้ยินไหมครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อืม ผมเนี่ยจะไม่ขึ้นไปบนเขาแน่นอน หลอกล่อให้ผมขึ้นไปแน่นอนผมว่า ผมนี่ไม่กลัวอยู่เลยนะครับแต่ถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยต้องตั้งสตินะครับ ถ้าเราขึ้นไปเนี่ย เราหลงแน่นอนนะครับกลางคืนเนี่ยมันจะไม่เหมือนกลางวันนะครับถ้าเป็นกลางวันเนี่ยเราดูทิศแบบ ดูตะวันครับยังได้ครับว่าเราตอนนี้เราอยู่ทิศไหนทิศไหนเอากลางคืนเนี่ยเราจะมองไม่รู้เลยนะครับเราจะหลงป่าเลยครับ อืม ก็ถ้าพวกท่านไม่ลงมาหาผมเนี่ยผมก็จะกลับแล้วครับ ผมนี่จะออกจะไม่ออกนอกเส้นทางเลยนะครับ ถ้าออกนอกเส้นทางเนี่ยเรียบร้อยครับ โดนพวกผีเจ้าป่าเนี่ยเล่นงานแน่นอนครับ อืม เดี๋ยวผมขอเก็บเปก่อนนะครับ อืม เดี๋ยวผมก็เก็บเปกลับแล้วนะครับ มีก็จะถือไว้ที่มือตลอดนะครับ ถ้าเจอผีนางไม้เนี่ยผมจะฟันให้คอขาดเลยนะครับ อืม เดี๋ยวผมขอตัวกลับก่อนนะครับ ต้องเดินตามทางนะครับห้ามเดินออกนอกเส้นทางนะครับ ถ้าเดินออกเนี่ย ไม่รู้มันจะเอาชีวิตผมไปไหม อืม เดี๋ยวขอตัวกลับก่อนนะครับ นี้ผมก็ได้เดินมาถึงรถผมแล้วนะครับอืมปลอดภัยครับ ผีเจ้าป่าเนี่ย ว่าผีนางไม้เนี่ย ยังเอาชีวิตผมไปไม่ได้ครับ เราจะตามผมกลับไปนอนที่บ้านก็ได้นะครับผีเจ้าป่า ก็คลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ อืม ผมก็ได้ยินแต่เสียงนะครับตลอดเวลาเลยครับ ที่ไปสำรวจมาเมื่อกี้นะครับ ก็ใครที่อยากจะรู้ว่าผีมีจริงหรือเปล่านะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วกดกระดิ่งไว้นะครับ ว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปที่ไหนนะครับ สวัสดีครับ